การเตรียมความพร้อมรับมือนะคะกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กันต่อที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้มีการเตรียมขยายโรงพยาบาลสนามแห่งที่สองเพื่อเป็นการรองรับสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ค่ะ ทางด้านของนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดแม่ฮ่องสอนในการพิจารณาการบริหารจัดการวัคซีนซิโนฟาร์มให้กับกลุ่มของพระนักบวชผู้ด้อยโอกาสและธุรกิจท่องเที่ยว โดยให้แต่ละอำเภอค่ะมีการเร่งสำรวจรายชื่อจำนวน ห้าพัน คนที่จะเข้ามาฉีดวัคซีนพร้อมกับขอให้ประชาชนนั้นเร่งฉีดวัคซีนตามโรงพยาบาลทุกแห่งเพื่อลดความรุนแรงของการแพร่เชื้อหรือการเสียชีวิตขณะเดียวกันค่ะจึงได้พิจารณาการเตรียมขยายโรงพยาบาลสนามแห่งที่สองเพื่อรองรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ถ้าหากว่าสถานการณ์ยังมีความรุนแรงค่ะ
นอกจากนั้นนะคะก็ยังขอความร่วมมืองดกิจกรรมรวมกลุ่มให้เหลือ ห้าสิบ คน และขอให้ประชาชนเจ้าหน้าที่ของรัฐงดหรือหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ยี่สิบเก้า จังหวัด เว้นแต่ว่ามีเหตุจำเป็นและต้องได้รับการอนุญาต หากเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ รวมทั้งส่งไทม์ไลน์ในการเดินทางอย่างเคร่งครัดค่ะ ไทม์ไลน์ก็เป็นเรื่องสำ